ครับ คลิปนี้เรามาดูแกะกล่องมือถือ vivo วาย หนึ่งห้า กัน ตัวนี้จะรีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ แล้วก็เซตค่าเครื่องใหม่นะนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่งมาถึงนะของตัวนี้ vivo วาย หนึ่งห้า สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ สเปคก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ แรม สี่ ความจำ หกสิบสี่ นะนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ ตัวนี้หน้าจออยู่ที่ หกจุดสามห้า นิ้วนะครับ กล้องนี่มีกล้องหน้าหนึ่งตัวนะครับ สิบหก ล้าน ส่วนกล้องหลังมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ กล้องหลังมี สิบสาม ล้านเป็นกล้องหลักนะครับ แล้วก็ความกว้าง แปด ล้าน แล้วก็ความลึกอีก สอง ล้านนะครับ อันนี้รายละเอียดนะที่เขาให้มาเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ เป็นของ อ่า MediaTek Helio นะครับ พี สองสอง Octa Core สองจุดศูนย์ นะครับ รันด้วย โอ เอส นะครับ Android เก้า นะตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับทีนี้ ถ้าในสนใจก็ลองค้นหาใน Shopee ออนไลน์นะครับ หรือ Lazada นะ ตอนนี้สั่งมานะครับ ใน แอดไว ก็มีนะครับ โอเค หลังจากเราทำการแกะเรียบร้อยปุ๊บก็เปิดฝากล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านบนสุดเราก็จะเจอกล่องที่เป็นลักษณะกล่องที่มีเคสแล้วก็คู่มือนะ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันของสินค้านะครับ ตัวนี้ต้องเก็บไว้นะ ถ้าเครื่องมีปัญหาเวลาไปศูนย์ต้องเอาพวกนี้ไปด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเคสใสที่เขาแถมมาครับ อ่า เป็นเคสยางเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับ ตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ตัวนี้สั่งมานี่เป็นหลังออกสีแดงๆนะครับ เนี่ยแดงดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเขา แต่ก่อนเดี๋ยวดูข้างในก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีถาดเข็มจิ้มซิมมาด้วยนะ นี่ ข้างในก็จะมีแค่สายชาร์จกับอะแดปเตอร์นะครับ อ่า สายชาร์จกับอะแดปเตอร์ สายชาร์จเป็นรุ่นเก่านะ นะครับ เป็นรุ่นเก่า แล้วก็ปลั๊กชาร์จนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นธรรมดานะ ไม่ใช่ fast charger นะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน อ่ะ อันนี้เข็มจิ้มซิมนะครับ ที่มาด้วย โอเค เดี๋ยวขอดูข้างใน ตัวนี้ราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ เกือบ ห้าพัน ก็ถือว่าคุ้มนะ ราคานี้นะครับ ที่สำคัญในกล้อง กล้องสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านเลย ท่านไหนที่ซื้อมาชอบถ่ายรูปถ่ายภาพตัวเองเนี่ย อันนี้สุดยอด ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโหมด เอ ไอ แล้วก็เซลฟี่ได้ดีเลยทีเดียว โอเค เปิดเครื่องขึ้นมาครับ นี่โลโก้ vivo โผล่ขึ้นมาแล้ว ส่วนข้างหลังก็มีกล้องสามตัวนะครับ สิบสามล้าน แปดล้าน แล้วก็สองล้าน นะครับ กล้องหลัก สิบสามล้าน กล้อง อัลตร้าวาย แปดล้านนะครับ แล้วกล้อง กล้อง กล้อง กล้องลึกอ่ะ อีกสองล้านนะครับ กล้องวัดละเอียด ก็คือเวลาเราซูมนะครับ มันจะ มันจะชัดตอนที่ถ่ายใกล้ๆครับ กล้องตัวนั้นสองล้าน โอเค พอเปิดขึ้นมาครับ ก็จะขึ้นหน้านี้เป็นหน้าต้อนรับสำหรับมือถือเครื่องใหม่นะ นะครับ เราก็ทำการเซตค่าเครื่องครับทีนี้ ตัวนี้ก็เลือกโหมดเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค เอ่อ ภูมิภาคนี่ก็เลือกเป็นไทยนะครับ ถ้าเราไม่เลือกภูมิภาคเป็นไทยนี่ เวลาจะไม่ตรงนะ นะครับ เพราะว่าภูมิภาคนี่จะเป็นโซนเวลานะครับ จากนั้นตัวไหนเรากดข้ามได้ก็กดข้ามนะครับ นี่ ตัวนี้มันให้ใส่ Wi-Fi ก็กดข้ามไปก่อน โอเค อันนี้เกี่ยวกับการทำงานของ Google ครับ ตัวนี้มันจะมีบอกว่าส่งข้อมูลย้อนกลับ อันนี้ปิดนะครับ ถ้าท่านไม่ปิดนี่ข้อมูลมือถือท่านจะถูกส่งกลับที่ศูนย์ของ Google ตลอดนะ อันนี้แนะนำให้ปิดนะ โอเค จากนั้นเราก็กดข้ามครับ กดถัดไป อ่า อันนี้ตั้งเกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดข้ามไปก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้การถ่ายโอนข้อมูลท่านมีข้อมูลมือถือเครื่องเก่าไหม ถ้ามีก็ถ่ายโอนได้นะครับ โอเค อันนี้แอปที่เขาแนะนำให้เราลงนะ อันนี้เราไม่ลงนะครับ เรากดข้ามไปก่อนได้นะ หรือท่านไหนอยากลงก็ติ๊กเอานะครับ อันไหนไม่เอาเราก็ติ๊กออกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้สรุปก็คือติ๊กออกหมดเลย อ่ะ โอเคครับ ทีนี้มือถือเราก็พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ นี่มาดูหน้าแรกกันครับ แรมสี่ ความจำหกสิบสี่ นี่ก็ถือว่าเป็นสเปค ตอนนี้แรมสี่นี่ถือว่าเป็นสเปคกลางนะ นะครับ แต่ก่อนแรมสี่นี่ถือว่าเป็นสเปคสูงเลย แต่ตอนนี้แรมมันสูงมากแล้วนะครับ สำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคา หกพัน กว่าบาทนี่แรมที่แปดเลยนะครับ เช่น Oppo เอ เก้า สองศูนย์สองศูนย์ ที่สั่งมาครั้งก่อนเนี่ย ตอนนั้นแรมแปดเลยครับ แรมแปด ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคา หกพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าสเปคสูงเลยทีเดียว แต่ตัวนี้นะครับ แรมสี่ ความจำหกสิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นรายละเอียดนะนะครับ ตัวนี้รันด้วย Android เก้า นะครับ รันด้วย Android เก้า ตัวนี้เราสามารถใส่ได้สองซิมนะครับ ใส่ได้สองซิม แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ Memory Card ด้วยนะครับ โอเค เนี่ย อันนี้ขอลองกล้องนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะลองกล้องแบบชัดลึกให้ดูนะครับ เนี่ย ตัวหนังสือเล็กๆตัวนี้ครับ เราสามารถใช้กล้อง เขาเรียกว่ากล้องไมโครนะครับ ไมโคร ตัวนี้ไมโครอยู่ที่สองล้านนะ ultra wide เนี่ยแปดล้านนะครับ แล้วก็กล้องหลักอยู่ที่สิบสามล้านกล้องหลังนะ นะครับ ส่วนกล้องหน้าสิบหกล้านนี่ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ ถ่ายเซลฟี่สบายเลย โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ออกแบบได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้มีสเปคเดียวนะ มีแรมสี่ความจำหกสิบสี่นะครับ เนี่ย ข้างล่างก็จะมีรูหูฟัง มีตัวชาร์จ ตัวชาร์จยังเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไมโคร ไม่ใช่ Type C นะ อ่า ตัวนี้ยังเป็นไมโครอยู่นะครับ ถ้าเป็น Type C นี่ก็จะถือว่าโอเคกว่านี้อยู่นิดนึงเนาะ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ